สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เปิดฤดูกาลพรกินรีการช่าง 2019 พี่น้อง ป๋าเหลิมจัดให้ เดินทางจากสุพรรณครับบุกเมืองบุรีรัมย์ รถเกี่ยวไม่เหมือนใคร ดูทรงสวดทรงองค์เอวเขาครับ เลดทั้งคันนะเป็นเหลี่ยมนะ สุดยอดครับ น้ำหนักเบา ความแรงนี่สุดยอด โอ้เจอข้าวนอนพี่น้องเอ้ย สุดๆไปเลยงานนี้ ดูข้าวสิเรียบเป็นหน้ากลองครับ 2019 ครับพรกินรีตัวเดินไฮเด็ด เครื่องยนต์ฮีโน่ JO8E ครับ เป็น common rail นะ น่าจะใช้ปั๊มสายแบบ ปากกว้าง3 เมตรเลด ทั้งคัน 7 ตันครึ่ง roller 10 ลูกครับ ลูกชายปลาลืมจัดให้ครับ ตัวนี้ใบแท็กนี่85นะครับ โอ้ข้าวนอนหมดเลย เรียบเป็นหน้ากลองครับ เจอข้าวนอนพี่น้อง โอ้ ข้าวนอนน้ำเพิ่ง สูบน้ำออกครับ พรกินรีการช่าง 2019 JO8E ครับ ตัวเดินไฮแดด เลดทั้งคัน <laughs> ตะแกรงข้างบนเห็นข้าวนะถ้าข้าวจะเต็มก็รู้เลย ข้าวงามพี่น้องแต่ว่า เกิดปัญหาลมครับนะ นอนเลย แต่พรกินรียังเอากินได้ ทีมงานป้าเหลิมจัดให้ครับ จากสุพรรณบุรี โอ้ จะใช้พรกินรีครับ โอ้ อาจจะส่งไกลนะพี่น้อง เพราะว่า เดินคนละทาง คนละแนว ใช้ตัวเดินไฮเดดนะครับ ก็มีค่ายเดียวที่ปัจจุบันนี้ใช้ไฮเดด นะ แล้วก็ มี ใช้ปั๊มอีตันนะครับ23โอ้ น้ำหนักประมาณ7 ตันครึ่งครับ แต่ว่าใบแท็กนั้น 85 เซนติเมตร กว้างมาก โรลเลอร์10 ตัวครับข้างบน ตัวนี้5 ปีแล้วแกะมา5 ปี สำหรับพรกินรีการช่าง นี่ข้าวนอนนะอาจจะส่องไกลนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกัน ดูจะมีหนูนาไหม โอ้เสียงเครื่องนี่ นิ่มดีครับ ไปเรื่อยๆเจอข้าวนอน เรียบเป็นหน้ากลองครับ พรกินรีการช่างจัดให้ สรรหารถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นให้พี่น้องได้ชมกันทุกค่ายครับช่วงนี้ ชมกันใกล้ๆนะครับพี่น้อง นี่5 ปีแล้วนะ เจอข้าวนอนครับ เกี่ยวยากหน่อย ตัวเดินไฮเดต ตัวนี้โซ่น่าจะ40 45 ข้อครับ ข้าวมันนอนน้ำพี่น้องมีกลิ่นด้วยนะ เพิ่งสูบน้ำออกไปครับ เกี่ยวยากหน่อย แต่ก็ยังเอาได้กินอยู่ครับ ฟางมีกลิ่นนะครับ เพราะว่า คือเขาดักน้ำไว้ข้างบน ยังโอเคอยู่ครับ แล้วก็สูบน้ำข้างล่าง โอ้ใบแท็ก85 เซนติเมตรครับ ฟางออกดีพี่น้อง พรกินรีการช่าง 2019 อิตันแฟด 23 ครับ โอ้ นี่ขนาดข้าวนอนนะ ข้าวนอนน้ำครับ เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง ไม่มีตั้งเลย ข้าวไม่มีตั้งเลยครับ โอ้ แต่ว่าเม็ดข้าวสวยนะข้างบน หรือว่าไม่ดำครับ ให้ดูข้าวดิ ปากกว้าง 3 เมตร หุ้ม 2 ตันครึ่ง <laughs> นี่ลูกชายปลาเหลิมทั้งคู่เลยครับนะ นี่มาเที่ยวบุรีรัมย์ เอามา 3 คันครับพรกินรี เลทั้งคันครับ <laughs> แรงดีครับ JO8E JO8E ไม่ใช่ 8C ครับนะ โอ้ กลิ่นฟางนี่ จะออกเน่านิดๆนะพี่น้อง ไร่ละ600 บาท เอ๊ะจะมีหนูไหมเนี่ย หรือว่าจะมีงูเหลือม จริงๆข้าวก็สวยแต่ว่า ฝนตกครับ พายุเข้าช่วงนี้ ก็ อาจจะ ข้าวก็เลยล้ม จริงๆเขาตั้งดีมากแต่ก่อน <laughs> สบายๆเลยครับ ไม่รีบไม่ร้อน ข้าวตั้งไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งยังพายุ เก็บตกครับพี่น้อง ตัวเดินไฮเดสนะ ทรงเขาจะเป็นเหลี่ยมไม่เหมือนใคร ถือว่าผลงานการเกี่ยวดีครับ นี่ขนาดข้าวล้มก็การสูญเสียประมาณ 2% ครับ ถ้าคนเกี่ยว 8 เดือนก็ไม่เสร็จพี่น้อง ก็พัฒนาขึ้นมา ไร่หนึ่งน่าจะค่าเชื้อเพลิงประมาณ 100 ครับ ถึง 120 แล้วก็อันนี้คนขับเจ้าของขับเอง เทรลเลอร์เองนะครับ แต่ว่ารถแบกข้าวใช้แถวนี้ จะเต็มแล้ว แต่ว่าเขาเกี่ยวได้สวยนะ ข้าวนี่เหลือง ข้าวไม่ดำครับ โอ้ อากาศร้อนมาก ดูข้าวสิพี่น้อง จะเร็วได้ยังไง เพราะว่า เรียบเป็นหน้ากลองครับ นี่ 5 ปีนะ โอ้ ออกนิ่มนะครับ ออกนิ่มๆ เลย ถ้าข้าวตั้งเนี่ยผมวิ่งไม่ทันแน่ครับ <laughs> โอ้ วิ่งนี่เนี่ย 5 ไร่อยู่ไหมเนี่ย พรกินรีการช่างจัดให้ รถเกี่ยวสายพันธุ์จรวดครับ 12 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ